อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลง rank กันเช่นเคย วันนี้ก็มาเจอ rank อันดับค่าพลัง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นค่าพลังทีมนะ ของเราก็มาในรูปแบบแผน สี่สองหนึ่งสาม ครับ เดิมๆไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ของเขาก็ สี่สองหนึ่งสาม เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนักเตะเขาโหดจัดๆเลยทุกคน ค่าพลัง อ๋อ แต่ประตูเป็นยานโอบักนะครับ แล้วก็มีกองหลังคู่หลังเป็นกวาดิโอ แล้วก็มาลดินี่นะครับ อย่างโหด ของเราปีกซ้ายขวาก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบให้เปิดหม่งนะ ควาดาโด แล้วก็คอสติดนะ ฟิลิปคอสติด วันนี้ของเรามาในรูปแผนเล่นแบบบอลยาวนะครับ Long Ball ผมจะลองเล่นดู <laughs> ว่าเล่นบอลยาวมันจะต่อบอลได้หรือเปล่านะ โค้ชของเรา F Helson นะ โอเค ของเขาได้เขี่ยก่อนนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ บังคับตัวนักเตะลงมาดักนะครับ โอเค นูโน่เมนเดสครับ ดักได้ อย่าลืมครับของเราเล่นแบบ Long Ball นะครับ แต่ว่าจะเล่นสไตล์ต่อบอลนะฮะ โอ้ นักเตะก็จะยืนห่างกันจัดๆเลยทุกคน ไปกองกันอยู่ข้างหน้านะ ดูแล้วน่าจะมีปัญหานะครับ นัดนี้เพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนโค้ชได้ จังหวะนี้ครับ โดนโยโยนมามงข้ามคานไปนะครับ รอดตัวไปของเรา เนย์ม่ามงไปนะครับเมื่อกี้ โอ้โห หยาบจัด <laughs> ต่อบอลไม่ได้ชัวร์ๆเลยเกมนี้ เราต้องเรียกเรียกนักเตะมานะครับ อ่ะ มาขึ้นยอด ยกขึ้นมา โอ้เสีย มาขึ้นยอดออกออกบอลไม่ดีเฉย อ่ะ นัดนี้ก็จะเป็นเตียโกอาคันตาร่านะครับ คุมทัพแดนกลางของเรา โอเค คอลัมหน้านะครับ โชคดีไปนะของเรา เป็น orchestrator นะครับ นักเตะที่จะคอยคุมแดนกลางให้เราในการออกบอล แล้วก็เชื่อมบอลนะ มา นูโน่เมนเดส ใจเย็นนะ เราไม่รีบอยู่แล้ว มาควินยอส กลายมา เมสซี่ โตนาลี่ ออกมา โคเดโด วันทูครับ ที่เจมเห็นแทงมาลูกนี้ เอ้า เฮ้ย หลุด หลุด ว่าไง โคเดโด ยกนิ่มๆมาลูกนี้ แฮร์รี่เคนมงไม่ได้ครับ เมสซี่สกัด ไม่ถึงนะครับ โอ้ โดนสวนโดยอันเดรียเปโลนะครับ ออกบอลมาอย่างสวย โอเค ฟันได้แล้วดักได้นะ เราก็ไม่รีบไม่ร้อนนะ ใจเย็น คืนมาที่มาควินยอส มาควินยอส ยกมาที่นูโน่เมนเดส แม่นครับ อ้าว เตียโก้คันตาร่า จ่ายมา เมสซี่ แทงมาลูกนี้ คูราโด โอ้โห แซงหน้า คันเซโล ซัดเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ คูราโดนะครับ โอ้โห วิ่งแซง ปาดหน้าเจ้าคันเซโลเฉย มา เราก็บังคับนักเตะลงมาดักนะครับ
Viendo al arquero
โอเค มาคินยอส
y remató en el momento exacto, de mano
จ่ายมา เขาติด นูโน่เมนเดส เมนเดสว่าไง เอาตัวรอดได้ไหม ไม่ได้นะครับ เอาตัวรอดไม่ได้ก็จะเสียเอ้ย
Son los dueños del partido,
โอเค น่าจะออกเขานะครับ
pero un simple gol puede modificar las cosas.
ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับ มา เขาติด จ่ายมา อาคันทาร่านะครับ อ่า ป้ายมา ตัวนารี่ แทงมาลูกนี้ เอ้า คัวดาโดนัดนี้มาว่ะ แฮร์รี่เคน ทำไง ไอแฮร์รี่เคน สองประตูต่อศูนย์ มาว่ะ <laughs> นักเตะก็มันจะเขาจะพยายามแบบวิ่งขึ้นหน้านะทุกคนเวลาเราได้บอล เพราะว่าเขาจะวิ่งออกห่างตัวที่ครองบอลอยู่ให้เยอะที่สุดนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ แต่เหมาะกับการต่อบอลไหม ไม่เหมาะนะทุกคน
Fantástica.
โอเค คัวดาโด
Cómo se entienden estos dos jugadores y cuando se encuentran son peligrosísimos.
ลิเจม แทงมาคัวดาโดอีกแล้ว คัวดาโดนี้ก็ โห เอ็ม วี พี โหดจัดนะ เล่นอย่างดีนัด นี้
Los últimos minutos han sido arrolladores y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
อือ เมสซี่ครับ เทียโก้คัน ตาร่า จ่ายมา โตนารี
Era un contragolpe soñado.
กองกลางรับของเราสองตัวนี้ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะเทียโก้กับโตนารี
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
นะ เขาติด เอามาเทียโก้ เทียโก้
casi
คืนมา
con displicencia.
โตนารี รอครับ พลิกมา ใจเย็น แคบๆครับ เมสซี่ จ่ายมา แฮร์รี่เคนแทง โอ้โห แฮร์รี่เคนแทง ไม่ตรงนะครับ ไม่ได้ต่อบอลเลยนะ โตนารี ใจเย็น
Es un ejemplo perfecto de lo que no
เทียโก้ พลิก โอ้ โดนแซะโดยชัวเมนี่นะครับ
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron con
โดน สวนแล้วลูกนี้ กูดมันเดเบเล่ ปั่นโค้งโค้งเกือบไป อือหือ อย่างสวย
Estuvo muy cerca de convertir. Me parece que no le pudo dar todo el efecto que quería,
โอ้โห มัน เดเบเล่ยืนปั่น แบบ
pero igual fue un muy buen remate.
สวยงามอะถ้าเข้าอะนะ วันนี้โยนยาวเลยนะครับ <laughs> ไม่รีรอแล้ว อันนี้เคน มองตั้งได้ไหม ไม่ได้ เอาเทียโก้แย่ได้ แทงมา คัวดาโด คัวดาโดทำไง คัวดาโดยกขึ้นมาลูกนี้ เคน มงไม่ได้นะครับ เข้ามือโอบักไป ติดกองหลังนะครับ เขามาทำลายจังหวะ โอเค เทียโก้ ป้ายมา ไม่ถึงนะครับ แต่จังหวะนี้จะเป็นลูกสวนของเขาแล้วครับ โอเค เฮ้ย ตัวนารี่วิ่งลงมาช่วยว่ะ สวยงาม จบครึ่งแรกไปนะครับ ก็นำไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อบอลค่อนข้างยากนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน formation เป็น ห้า ห้าสองสองหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอารมณ์แบบ ห้าสี่สอง นะ โอ้โอ้ไม่ทัน ไม่ ไม่ทันได้ปรับนักเตะนะ นักเตะเรามั่วตำแหน่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้ auto ไป auto แผนไปนะ ลืมปรับตำแหน่งนักเตะ ฟิลิปคอสติดครับ จะมาเมสซี่ โอ้โห ไม่ผ่านกวาดิโออ่ะ โคตรแข็ง เอาโอเค ดักได้นะครับ คัวดาโดว่าไง เฮ้ย ติด เออ เอานูโน่เมนเดสมาฝั่งขวาซะงั้น <laughs> เฮ้ย เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน เนม่า โอ้โห เนม่ากระชากอย่างไว ฟันได้ ฟันได้ลงมาช่วยแล้ว เออ สตันไป เออ คัวดาโดครับ ได้บอล จ่ายออกมา โอ้โห ถึงด้วยแฮร์รี่เคน เมสซี่ แทงไม่ถึง เตียโก้ ยกขึ้นมาอีกลูก ถึงหรือเปล่า อเล็กซานเดอร์ อาร์โนครับ ดักบอลได้ เอ้ย นิดเดียวไม่ถึงนะครับ เตียโก้ เอ้ย ไม่ได้ ตายละ โอเค นูโน่เมนเดส ไป เรายังได้บอลนะครับ มาคินยอสยกขึ้นมานะครับ เขาติดได้หรือเปล่า โอเค ได้ถึงโตนาลี่นะครับ เมสซี่เบิ้ลมา ไม่ถึง เอ้ย ดักได้ป่ะ เฮ้ย นิดเดียว แฮร์รี่เคนลงมาช่วยเกมรับ จังหวะนี้ว่ายังไง บล็อก บล็อกลูกยิงได้ ลูกนี้ว่ายังไง โอเค แฮงเคลียร์ออกจากพื้นที่อันตรายได้หรือเปล่า ได้นะครับ ขอติด แทง โอ้โห แม่นด้วย เมสซี่ จ่ามา แฮร์รี่เคน ป้ายออกมา คัวดาโด วันทู เมนเดส แทงมาลูกนี้ คัวดาโดอีกแล้ว ควบมาลูกนี้ ยกมาลูกนี้ แฮร์รี่เคน เรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โห อย่างเอาอะ คัวดาโดนัดนี้ ยกหยอดหยอดไปนะครับ โอเค จังหวะนี้เขาพอดเกมครับ เราก็ปรับทับนักเตะก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นักเตะจัดมั่วมากนะครับ เรา เราลืมปรับตำแหน่งนะครับ ส่งโทมัสปาเตมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับนิดหน่อยนะครับ มี มันต้องปรับอยู่แล้ว <laughs> แต่ผมยังชอบเลยนะ เตียโก้ คันทาร่า แต่ว่าจังหวะออกบอลมันชอบโดนแซะทุกคน โดนกองหลังวิ่งเข้ามาชนอ่ะ ตัวเขาบางนะ แต่ถ้าเป็นโจชัวคิมิดอ่ะ ผมเคยเล่นแล้ว แม่งโหดจริง คิมิดนะ ไป ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ส่งโทมัสปาเตลงไปแทนเทียโก้คันทาร่านะครับ มา เริ่มเกมนะครับ เขาส่ง โอ้ เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะ ลงมาดักเลย โอเค เอ้ย แฮร์รี่เคนได้ลูกนี้ว่าไง โอ้โห ไม่มีตัวมานะทุกคน ฟิลิปเขาติด เขาติดทำไง วันทู ไม่ถึงนะครับ เมนเดส โอ้โห เมนเดสเสียบอลอย่างนี้โดนสวนนี่ครับ ดักบอล ไม่ได้ เอาละ ฮาแลนด์ป้ายมา เออ โห ฟาวหรือเปล่า ไม่ฟาวครับ คัวดาโดได้บอล แทงมาลูกนี้สวยด้วย แฮร์รี่เคน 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 โอ้ย จะหักเข้าในนะ แต่ว่าช้าไปนะ คัวดาโด โอเค ป้ายมา รีเจม เอา วันทู แทงมาลูกนี้ไม่ถึง คันเซโลดักได้ เอา ทำไมไม่เอาบอลล่ะ โอเค โตนาลี่ ได้มา แฮร์รี่เคน วันทู แทงมาลูกนี้ แฮร์รี่เคน ยิง โอ้ เฉียวเสาออกไป นะ
Ya sabemos que le pega durísimo,
ยิงไม่ตรง ว่ะ
pero esto no se gana a base de cañonazos. Hay que meter la pelota entre los tres palos.
ภาคนี้มัน ต้องบังคับ บังคับทิศทางการยิงด้วยนะทุกคน มันไม่เหมือนภาคก่อนนะที่ว่ายิงยิงไปแล้วแบบบังคับแค่นิดหน่อยนิดหน่อยมันก็เข้ากรอบประตูให้นะ จังหวะนี้ครับ โตนาลี่เก็บบอล จ่ายมาคอติด เอ้ย ไม่ถึงนะ เอ้ย โอ้โห หลุด เปียโรจ่าย โอ้ยังสวย เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อยล้ำหน้าครับ <laughs> รอดไป โอ้โห ดอนนารุมะ ยกขึ้นมา รีเจม จ่ายมา โทนาลี่ โทนาลี่คลองบอล เอา คลองไปเข้าเท้าเขาแบบนี้จะเสียหายหรือเปล่า แทงมาหลุดหรือเปล่า หลุด ฮาแลนด์ยิงเลียดเลียดเข้าประตูไปนะครับ อะไร ไล่มาหนึ่งประตูต่อสามนะแล้วนะครับ โอ้โห จบเลย โตนาลี่พลาดนิดเดียวเองนะ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
แต่จังหวะ นี้ไม่ถึงแฮร์รี่เคนนะครับ
Buscan la equivocación del rival,
ปาเต้คุมแดนกลางนะครับ
esperando ese mínimo traspié
โอ้โหเอาแทงมา
para lanzarse al ataque en velocidad.
เขารีบ แทงไปนะ รอจังหวะนิดนึง อ่ะหลุดเลย
Evidentemente le funciona.
โอเค รีเจม รอนะครับ แทงมาลูกนี้ โคโรโดไป เอ้า ลอดขา โอ้ย โคโรโดจะเล่นดีเกิน นัดนี้ <laughs> ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า โอเค จบไปนะครับ ครึ่งเวลาหลัง Wanted Channel ก็ชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ รอดไปได้อีกหนึ่งแมตช์นะครับ ครองบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ อะไรล่ะ สไตล์การทำบอลยาวของผมมันก็ โอ้บวก สามสิบสี่ แต้มเลยนะ บอลยาวใช้ต่อบอลไม่ได้นะทุกคน ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะ แค่นัดนี้ผมโชคดีนะครับ <laughs> ที่ชนะมาได้เอาตัวรอดไปได้นะ โอ้โห เข้าไปดูทีมเขานะครับ โอ้โห อันดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห แรงสูงจัด ก็เป็นโชคดีของเราที่ชนะเขาได้นะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ